สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจากโครงการ U2T ตำบลตาหลวงจังหวัดราชบุรีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่หกตำบลตาหลวงอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะจะสังเกตได้ว่าตำบลตาหลวงที่นี่นะคะ มีสวนมะพร้าวมากมายและจุดเด่นของเราก็คือมะพร้าวค่ะ ดังนั้นนะคะของดีของเด่นประจำตำบลตาหลวงของเราจึงมีมะพร้าวประกอบอยู่ด้วยค่ะ และรู้ไหมคะว่ามะพร้าวงอกที่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไร สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับตำบลและยังสร้างรายได้ให้แก่ตำบลตาหลวงของเราได้อีกด้วยค่ะ นั่นก็คือบอนไซมะพร้าวนั่นเอง
ค่ะ เดิมทีแล้วนะคะ บอนไซเนี่ยเป็นไม้กระถางที่ได้รับการตกแต่งด้วยมือจนกลายเป็นงานศิลปะค่ะ ต้นแบบดั้งเดิมเนี่ยมาจากประเทศจีน เมื่อราวๆ สองพัน กว่าปีก่อนค่ะ เผยแพร่ไปเรื่อยๆยังประเทศญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆจนมาถึงประเทศไทยค่ะ และต้นไม้ที่ได้รับความนิยมในการนำมาทำบอนไซเนี่ยก็จะมีต้นโมก ต้นมะขาม ต้นตะโก และต้นไทรค่ะ
ส่วนของตาหลวงของเรานะคะ ก็นำบอนไซมะพร้าวมาเป็นจุดเด่นของเราค่ะ โดยความสวยงามแปลกตาของบอนไซมะพร้าวของตำบลตาหลวงเนี่ยนะคะ ได้รับความสนใจจากลูกค้ามากมาย สามารถขายได้ตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงราคาหลักพันค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญและผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับบอนไซมะพร้าวของเราค่ะ ไปกันเลย
เย่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณ
เอกรัตน์ครับ หรือชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณเอกลักษณ์ก็เป็นผู้ทำบอนไซมะพร้าวนะคะ อะไรคือจุดเริ่มต้นของการทำบอนไซมะพร้าวคะ
คือจากทีแรกผมก็เริ่มเพาะมะพร้าว เพาะมะพร้าวแก่มะพร้าวน้ำหอมจำหน่ายตามตลาดอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็อยากคิดค้นว่าจากต้นหนึ่งสี่สิบบาท เราจะเพิ่มมูลค่าต้นมะพร้าวนั้นได้ยังไง ผมก็เริ่มเข้าไปดูใน YouTube คือผมก็เห็นประเทศแรกคือมะพร้าวบอนไซที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศแรกที่ทำบอนไซมะพร้าว ผมก็ได้ศึกษาไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีซับภาษาไทย เป็นภาษาอินโดล้วนๆ ผมก็ดูรายละเอียดเขาวิธีทำของเขา ว่าเขาจะเพิ่มมูลค่ามะพร้าวจากมะพร้าวต้นเล็กๆเนี้ยให้เป็นสองพันสามพันได้ไง ผมก็เริ่มตั้งแต่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เอามานั่งแกะแล้วก็โดยที่ ปอกไปเรื่อยๆ ตอนแรกผมก็เห็นว่าเออยกรากสวยดีเราก็ลองยกราก แต่ที่จริงมันไม่ได้ มันต้องผ่านกระบวนการของ ของมะพร้าวต้องเรียนให้เหมือนธรรมชาติเยอะที่สุด ผมก็เลยลองทำมาตอนนี้ก็ครบประมาณ สี่ปีครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อยากให้เอ่อ ช่วยพูดเกี่ยวกับราคาเริ่มต้นแล้วก็ราคา แพงที่สุดของ
รา อ๋อ
บอนไซมะพร้าวอะค่ะ
ราคาเริ่มต้นผมปล่อยอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าพันบาทครับ
สี่ร้อยถึงห้าพันบาท
ใช่
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสวยงามของต้นความยาก สีของก้าน
ค่ะ
ความแปลกของต้นมะพร้าว
ค่ะ
และแล้วก็องค์ประกอบหลายๆอย่าง
อืม
อย่างต้นบอนไซมะพร้าวนี่ต้นแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นต้นที่มีคุณภาพ
ต้นมะพร้าวต้องคืออย่าเข้าใจผิดว่าเราจะเอามะพร้าวเขาเรียกว่ามะพร้าวแจ้ตามชาวสวนนะครับ มะพร้าวพวกนั้นใช้ทำบอนไซไม่ได้ ยีนเขาจะมีความด้อย รากเขาจะไม่สมบูรณ์เราต้องทำจาก ลูกมะพร้าวที่ แบบนี้ครับ ที่เขามีความสมบูรณ์ มีใบสมบูรณ์ทุกอย่างรากเขาสมบูรณ์ แล้วเราก็มากรีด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 ให้ทดเข้าไปว่าเราจะได้ใบเขาระดับไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีต้นที่ผมไปประกวด มาจากทับสแก อันนี้อันดับหนึ่งของทับสแกครับ ที่ผมไปประกวดมา แต่ผมได้เอากระถางเขาออกไปแล้วเพื่อที่จะบำรุงรากเขาใหม่ คือเราจะเพาะรากให้เขาเยอะกว่าเดิม เดี๋ยวต้องใช้ผ้าชุบน้ำเอาไว้
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างรากมาใหม่ครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะถ้าขายต้นนี้จะราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ผมเปิดอยู่ที่หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
เพราะว่าราคาประกวดเขาที่หนึ่งหมื่นบาท ผมได้รางวัลมาหนึ่งหมื่น
ค่ะ
แล้วก็เป็นมะพร้าว ผมแนะนำตอนนี้กำลังตามในกระแสนะครับคือไม้ด่าง คือเป็นต้นนี้ ต้นนี้เป็น เขาเรียกว่ามะพร้าวด่าง หนึ่งในล้านเพราะว่าได้ครับ ตอนนี้มีคนถามซื้อผมเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นห้า ตัวนี้ผมเปิดที่สี่หมื่นห้านี่กำลังเจรจาอยู่ เพราะว่าเขาต่อรองมานิดนึงเราก็ ประคองเขาไว้เพื่อให้มีความสมบูรณ์หน่อย เดี๋ยวหมดโควิดนี่เราเขาจะมาดู
การที่จะเกิดเป็นไม้ด่างเนี่ยค่ะ
เกิดจากไม้ด่างมันก็เหมือนยีนด้อยอะครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่าจากพ่อแม่พันธุ์ด่างมันเกิดจากยีนด้อย จากมูลค่าผมซื้อมา ต้นนี้ประมาณสามปีครึ่งผมซื้อมาแค่เจ็ดร้อยบาท เนี่ยตอนนี้ผมมีคนเข้ามาถามผมปล่อยอยู่ที่สี่หมื่นห้าร้อยบาท เพราะว่ามันหายาก
และอย่างช่วยแนะนำต้นที่แบบราคาถูกที่สุดของตรงนี้แบบว่าคนที่เพิ่งเริ่มเริ่มจะเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะสามารถซื้อต้นแบบไหนไปได้บ้าง
ราคาถูกที่สุด อ๋อ เนี่ย <coughs> ประมาณประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็สองร้อยสามร้อย คือก็เรียกว่าตัวนี้กำลังมาคือแนววินเทจ
และอย่างกลุ่มเป้าหมายที่เราส่งบอนไซให้ให้อะค่ะจะเป็นกลุ่มเป้าหมายประมาณ
อ๋อ ผมได้จัดทำกลุ่มขึ้น เป็นกลุ่มบอนไซมะพร้าวราชบุรี
ค่ะ
ตอนนี้มีสมาชิกประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันคน ผมก็เป็นแอดมินอยู่ในกลุ่มครับ
อืมค่ะ
เราก็เลยให้คนที่อยากเรียนรู้ เด็กเรียนรู้อยากมีอาชีพเสริม เราก็มีเวลาจากการทำงาน เราก็สอนเขาด้วย เขามีคนแชทถามทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ยครับ
แล้วค่ะแล้วเรื่องแบบว่าการขนส่งอะค่ะว่าขนส่งยังไง
การขนส่งส่วนมากถ้าไม่มากไม่ยากมากจะเป็นแบบลูกที่เราไปส่งให้ลูกค้าก็
ใช่ ค่ะ
จะแพ็คใส่ลังเลย แต่ถ้าเป็นพวกแบบนี้เราก็จะใช้แพ็คส่งตะกร้าครับ เหมือนกับไม้ทั่วไป
อืม
ส่งไปรษณีย์อะไรเงี้ยครับ
อย่างแต่ละต้นนี่โตได้ใหญ่สุดเท่าไหน
แต่ละต้นคำว่าบอนไซมัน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 แล้วแต่คนชอบครับ มันมีต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ไซส์ใหญ่หน่อย ไซส์พวกนี้ที่ผมทำไว้ก็ส่วนมากจะเป็นพวกรีสอร์ทโรงแรมอย่างเงี้ยครับ เขาจะมารับไป เพราะว่ามันจะมีความชัดว่าเออเข้าไปเนี้ย มันจะมีความเด่นเลย ตามประตูโรงแรมตามบ้านอะไรเงี้ยครับ นี่คือไซส์ใหญ่หน่อย
บอนไซมะพร้าวนะคะ นับว่าเป็นพืชอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนำไปประดิษฐ์ตกแต่งบ้านเพื่อความสวยงาม และยังเป็นการสร้างรายได้เข้าสู่ตำบลของเรา นับว่าเป็นของดีของเด่นประจำตำบลตาหลวงที่น่าสนใจอีกสถานที่หนึ่งเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณพี่เอกลักษณ์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าบอนไซมะพร้าวกับเรานะคะค่ะรบกวนพี่เอกลักษณ์เอ่อฝากข้อมูลการติดต่อถ้าใครสนใจสั่งซื้อค่ะ
อ๋อถ้า ถ้ามีคนสนใจนะครับ อยากเรียนรู้ ผมก็มีเพจ คนรักบอนไซมะพร้าวราชบุรี ก็จะมีพี่ๆน้องๆแนะนำอยู่ในกลุ่มนะครับ มีการซื้อขายราคามิตรภาพ แต่ถ้าติดต่อผมส่วนตัว Facebook เอกรัตน์คงคุณ A E K A R A T P O N G K U N ครับ ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ